คุณผู้ชมครับในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับประเทศไทยของเราได้รับการยอมรับระดับนานาชาตินะครับว่าเป็นศูนย์กลางทางด้านการบริการสาธารณสุขและก็บริการทางการแพทย์นะครับวันนี้นะครับอยากจะมาชวนคุยนะครับกับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมหาสาวริยะนะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับประเทศไทยของเราอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับว่าได้รับการยอมรับอย่างมากระดับนานาชาติ
ครับ
ในส่วนของสถาบันการศึกษาเองเรามีแนวทางในการที่จะสนับสนุนรัฐบาลอย่างไรครับอาจารย์
นี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลก็ได้มุ่ง ลักษณะของ10 เรือธงที่เรารับรู้รับทราบ 5 เรือธงเดิมกับ
ครับ
5 เรือธงใหม่
อืม
นะครับเป็น flagship ที่รัฐบาลของคุณประยุทธ์ในลักษณะของ Thailand 4.0 ซึ่งในส่วนนั้นก็คือการเป็น Medical Hub
อืม
Medical Hub เป็นเรือธงหนึ่งที่คิดว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่จะทำให้เกิดประโยชน์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะว่าอย่างที่เรารับทราบก็คือว่าบุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุขของเราค่อนข้างเข้มแข็งและมีความสามารถเป็นที่ประจักษ์ลักษณะของ
ครับ
Service Mind ลักษณะของ Human Touch ที่เรามีการ deliver ให้กับคนที่มารับบริการเขามีความประทับใจ
ครับ อืม
จึงทำให้ลักษณะของผู้ป่วยแม้แต่ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของผู้ป่วยภายในประเทศ ผู้ป่วยที่เป็นชาวต่างชาติก็จะมีความประทับใจ
นานาชาติครับ
จะเห็นได้ว่าที่โรงพยาบาลเอกชนที่มีคนไข้ ที่เป็นชาวต่างชาติมากมายนะครับไม่ใช่เขาเพิ่งมาครั้งเดียวนะครับเขาจะมีคนไข้ที่
ครับ
เที่ยวไปเที่ยวมาเพราะความประทับใจและ
มาเป็นครอบครัวด้วยอาจารย์นะครับอืม
มาเป็นครอบครัวด้วย แล้วก็การรักษาพยาบาลของเราด้วยแพทย์ที่มีฝีมือด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยไม่แพ้
อืม
ต่างประเทศนะครับ แล้วก็รวมทั้งลักษณะของค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงนะครับ รวมทั้งกรณีของลักษณะของสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งเป็นลักษณะของ medical tourism ไปด้วยในตัวมันการเดินทางมาเป็นลักษณะแพ็กเกจของการมาดูแลสุขภาพนั้นเนี่ยเผลอๆจะถูกกว่าการไปท่องเที่ยวที่ประเทศอื่นด้วยซ้ำ
<laughs> จริงครับอาจารย์
ได้ลักษณะของ value add ในเรื่องของการมาดูตรวจสุขภาพ แล้วก็มา รับการรักษาอะไรบางอย่างที่เขาคิดว่าเป็นผลพลอยได้เวลาตอนเดินทางมาในคราวเดียว
ครับอาจารย์ครับทราบว่าขณะนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยก็เปิดหลักสูตรนะครับ Wellness and Healthcare Business Opportunity for Executive หลักสูตรนี้น่าสนใจยังไงครับอาจารย์
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าธุรกิจทางด้านการแพทย์เนี่ย มันเป็นอะไรที่มีความ เป็นไปได้สูง แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาได้เพราะถ้าหากว่าเรามีโอกาส ก็ควรจะเรียนรู้ที่จะทำให้โอกาสนั้นเนี่ยสำเร็จผลได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าเราทำโดยที่ว่าเราไม่มี knowledge ที่หรือว่าไม่มีความรู้ที่ลึกซึ้ง ก็อาจจะทำให้ลักษณะของการดำเนินการเกิดประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลไม่เต็มที่
ครับ
เราจำเป็นที่ต้องมีลักษณะของการเรียนให้เป็นกิจจลักษณะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
ทางผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดหลักสูตรเนี่ยก็ได้ มองเห็นถึงประเด็นที่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรที่จะตอบโจทย์ของประเทศ Thailand 4.0 ด้วย
ครับ
จึงได้จัดหลักสูตรที่จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้บริหาร แล้วก็เรียนเชิญวิทยากรที่เป็นผู้มีความรู้ แล้วก็มีลักษณะของประสบการณ์ตรง ไม่ว่าจะเป็นอดีตรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของผู้ที่ดูแล งบประมาณไม่ว่าจะเป็นลักษณะของระบบโครงสร้างของสาธารณสุขของเราว่าเรามีระบบอย่างไรมีการเชื่อมโยงอย่างไร เรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางด้านการแพทย์ว่าเราจำเป็นที่จะต้อง ซื้อหรือว่าสั่งเข้ามาเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยผลิตขึ้นได้เอง
อืม
และถ้าหากว่าผลิตขึ้นได้เองจะได้รับการยอมรับได้อย่างไร จะเข้าสู่ระบบในการ
ครับ
accredit หรือว่าได้รับการ verify ว่าโอเคมีคุณภาพอย่างไร สิ่งเหล่านี้มันเป็นลักษณะของฟันเฟืองเล็ก ๆ ที่เกี่ยวข้องกันหมดทั้งระบบ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเข้าใจระบบปุ๊บ เราก็จะรู้ว่ามีช่องว่างที่เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาให้เกิดศักยภาพเต็มที่เนี่ยมันจะมีประเด็นอะไรที่เราต้องเติมเต็มด้วยนะครับ
ครับโอ้โฮ
ซึ่งถ้าหากว่าผู้บริหารท่านมองเห็น ท่านก็จะได้จัดทรัพยากรบุคคลเข้าไปเรียนต่อหรือไปเพิ่มเติมความรู้ในด้านที่ยังมีแกลบอยู่ หรือว่ามีอะไรที่ยังไม่ครบถ้วนระบบของการบริหารจัดการอาจจะมีซอฟต์แวร์ในลักษณะของการบริหารโรงพยาบาล
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นลักษณะซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นลักษณะของสิ่งที่ เขามีแล้วแต่มีความจำเพาะสำหรับศาสตร์ทางด้านนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ การทำงานพวกนี้เนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่าตอนนี้ มันมีลักษณะของซอฟต์แวร์โปรแกรมที่ manage โรงพยาบาลที่มีความละเอียดรอบคอบต่างๆ แล้วก็รวดเร็ว มันก็จะทำให้งานมีประสิทธิผลได้ดีขึ้น แล้วก็การใช้งบประมาณต่างๆ
โอ้โฮ ครับ
จะทำอย่างไรในลักษณะที่ว่าเราบริการ ทุกระดับเนี่ยนะครับแต่ละคนก็อาจจะมีลักษณะของ incentive ไม่เหมือนกัน หรือว่า subsidize ไม่เหมือนกัน เพราะว่าข้าราชการก็จะมีกองทุนอย่างหนึ่ง หรือว่ามีลักษณะของการเบิกจ่ายอย่างหนึ่งสปสช ก็มีลักษณะของรูปแบบของการสั่งจ่ายอย่างหนึ่ง หรือว่ามีลักษณะของ item ของยา หรือว่าลักษณะของการให้ ใช้บริการต่างๆ ซึ่งมีลักษณะของการเบิกจ่ายได้
ครับ
หรือแม้แต่กระทั่งประกันสังคม พวกนี้เนี่ยถ้าเรารู้ว่าโอเค สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีลักษณะของสิ่งที่รัฐบาล provide ให้ นะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะให้เข้ามาใช้บริการ แล้วก็ถ้าหากว่ามีเหตุปัจจัยที่ว่าลักษณะของ ความไม่เท่าเทียมอะไรต่างๆ เราก็สามารถที่จะ voice ไปให้กับรัฐบาลในการปรับเปลี่ยนกฎระเบียบ
อืม
ให้เกิดความยุติธรรม ให้เกิดความ สะดวกสำหรับผู้เข้าหา เข้าถึงการใช้ เข้าถึงการบริการรักษาพยาบาลของประเทศ
ครับ
มันก็จะทำให้ไม่มีใครถูก ละทิ้งไปหรือว่า left behind
ครับ
ซึ่งเป็นลักษณะของการใช้งบประมาณของแผ่นดินที่มี ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็รวมทั้งเป็นแนวโน้มในลักษณะของการผลักดันให้เรามี ความคิดที่ว่าเฮ้ยของเราเนี่ยนะครับเรามีลักษณะของภาระที่จะต้องซื้อยาเข้ามา ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เข้ามา หรือว่ามีลักษณะของความไม่มั่นคงทางด้านผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์อะไรบ้าง ซึ่งจำเป็นที่จะต้องหาทางที่เราจะยืนได้ด้วยขาของตัวเองนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเครื่องมือแพทย์เนี่ยถ้าเราไม่รู้เลยว่าเอ๊ะ ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยถ้ามันเรามองเห็นตัวเลขโอ้โหนี่เราต้องสั่งซื้อยาเข้ามาปีปีหนึ่งประมาณนี้
เยอะมากใช่ไหมครับอาจารย์อืม
ต้องสั่งซื้อเครื่องมือเวชภัณฑ์หรือว่าเครื่องมือแพทย์ประมาณนี้นะโอ้ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะลดทอนสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยลักษณะของการสร้างของเราเองผลิตของเราเอง
ครับ
ผมคิดว่ามันจะเป็นคุณูปการให้กับ วงการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศไทย
ครับ
งบประมาณต่างๆก็จะได้ใช้น้อยลง
อืม
เราก็สามารถที่จะผลิตของเราได้เอง
อืม
รวมทั้งถ้าหากว่ามีลักษณะของคุณภาพที่ดีเราก็สามารถที่จะส่งต่อขาย
ต่างประเทศ
เพื่อนบ้านได้เพราะสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าพวกเราเนี่ย
ครับ
พวกที่ อยู่ในวงการแพทย์เนี่ยเขารู้ปัญหาแล้วก็มีฝีมือแล้วก็ถ้าหากว่าเรามาเรียนลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมองภาพใหญ่
อืม
ชัดเจนยิ่งขึ้นเราก็จะรู้ว่าเราควรจะใช้ทรัพยากรบุคคลให้เกิด สมรรถนะหรือว่าประสิทธิผล สูงสุดอย่างไรอันนี้เป็นประโยชน์สำหรับประเทศชาติโดยรวมแน่นอน
ครับผม ครับครับผมคุณผู้ชมครับสังเกตได้ว่า หลักสูตรที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์กับสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์โลกนะครับและต่อไปในอนาคตด้วยเพราะว่าตอนนี้เองต้องบอกเลยว่าการที่จะเป็น medical hub หรือเป็น medical tourism เนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผมเชื่อว่าตอนนี้ประเทศเรามาถูกทางนะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้จึงน่าสนใจมากๆเอาละครับผมเชื่อว่านะครับคุณผู้ชมนะครับคงอยากจะไปเรียนหลักสูตรแห่งอนาคตนี้นะครับก็คือหลักสูตรที่ชื่อว่า Wellness and Healthcare Business Opportunity for Executive นะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับขอบพระคุณนะครับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมเหศวิริยะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณมากครับ